ซี ซี Castle of Cosmetic ร้านที่รวมแบรนด์เครื่องสำอางไทยดังๆในออนไลน์รวมไว้ในที่เดียวครับ สั้นๆเลยก็จะเป็นร้านที่แบบเอ้ยมีแบรนด์แปลกๆแบรนด์ใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็นเยอะบางคนแซวว่าเป็นร้านที่ใช้ เค โอ แอล Influ เยอะสุดในประเทศเพราะเราจะมี Influ เค โอ แอล มาตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าในมุมลูกค้าครับเราก็จะเป็นมุมที่ว่าโอเคเรามีแบรนด์เครื่องสำอางไทยที่น่าสนใจมาให้กับสาวๆที่ได้ได้ลองของแบรนด์ไทยกันนะครับในราคาที่คุ้มค่าแต่ถ้าในมุมของธุรกิจผมก็จะเป็นในมุมที่ว่าเอ้ยเราคือศูนย์รวมแบรนด์ไทยที่จะเป็นแกนกลางของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยในการพาแบรนด์ไทย SME ไทยเติบโต ก็จะมีในเรื่องของระบบหลังบ้านหน้าบ้านเนาะการจัดการเงินบางทีมันอาจจะมีตกหล่นบ้างเราก็เลยมองว่าจริงมันต้องมีระบบที่เข้ามาช่วยซึ่งต้องบอกว่าทางของแม่มณี Tap to Pay นะครับก็สามารถช่วยให้แบบออเดอร์ไม่ตกหล่นสามารถจัดการเคลียร์เงินได้ง่ายมากขึ้นมากเลยครับ ในอดีตนะครับมันอาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากเนาะการที่ลูกค้าจะต้องมาแบบรูดบัตรมีการที่แบบนั่งรอโค้ดรออะไรกลับมาอย่างเงี้ยก็ตั้งแต่ใช้แม่มณี Tap to Pay เนี่ยครับก็จริงๆต้องบอกว่ามันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมากคือจริงๆแล้วมีแค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยครับก็สามารถรับเงินจากลูกค้าได้ทั้งการโอนทั้งการรับบัตรเครดิตครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องรูดบัตรอ่าก็ทำให้แบบทุกอย่างมันง่ายขึ้นคล่องขึ้นมันยิ่งทำให้การ manage สาขาง่ายขึ้นครับเพราะเราแค่มีมือถือสาขาละเครื่องทุกอย่างจบแล้ว
คุณลูกค้าสามารถแตะจ่ายได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าพูดในมุมเครื่องสำอางครับก็ต้องบอกว่าเทรนมาไวไปไวอย่างที่เรารู้กันเนาะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องจ่ายเงินไวเนี่ยครับก็ต้องแม่มณี Tap to Pay ครับ อยากชวนทุกร้านนะครับ SME ทุกร้านในไทยนะครับหันมาใช้แม่มณี Tap to Pay กันสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายนะครับแต่ว่าแค่เสี้ยววินาทีที่เราสามารถทำให้ลูกค้าจ่ายเงินง่ายขึ้นเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มยอดให้มหาศาลกับร้านของคุณได้แล้วเป็นประสบการณ์ที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้หาได้จากที่อื่น
แม่มณี Tap to Pay แตะง่ายจ่ายสบาย ไม่ต้องใช้เครื่องรูดบัตร